เคล็ดลับการเสริมบุญบารมีของคนวันพฤหัสค่ะ หยุดฟังก่อนนะคะ เคล็ดลับนี้คือเคล็ดลับตำราโบราณที่ครูบาอาจารย์ให้มานะคะ คนวันพฤหัสนะคะ เทพมหาเทพนะคะ ที่ควรกราบไหว้บูชาคือพระแม่สุรัสวดีค่ะนะคะ คือเทพแห่งปัญญาญาณเทพแห่งความรู้คนวันพฤหัสนะคะ จะเป็นคนที่หากินเองนะคะทำมาหากินเก่ง มีความคิดเฉลียวฉลาด มีสติปัญญาล้ำเลิศนะคะ คนวันพฤหัสเป็นวันครูด้วยค่ะ ดวงครูบาอาจารย์คุ้มครอง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเยอะมากค่ะ คนวันพฤหัสนะคะ เทพพาหนะจะเป็นกวางสีทองนะคะ คุณควรหากวางรูปกวางหรือรูปปั้นกวางมาประดับบ้านและก็ตั้งที่โต๊ะทำงานจะช่วยเสริมเรื่องการเงินโชคลาภนะคะ การงานด้วยค่ะ คุณนะคะ สีที่เป็นสิริมงคลกับคนวันพฤหัสก็คือสีเหลือง สีส้ม สีขาวค่ะ ควรเน้นใส่เสื้อผ้าสีโทนนี้นะคะ จะช่วยเสริมสง่าราศีนะคะ พระที่ควรกราบไหว้พระปรางสมาธิเป็นพระปรางประจำวันเกิดนะคะ พระที่ควรกราบไหว้คือพระแก้วมรกตค่ะ หลวงพ่อโสธรค่ะ หลวงปู่ทวดค่ะ มหาเทพการกราบไหว้บูชาแล้วดีเฮงรวยปังก็คือพระแม่อุมา องค์พระพิฆเนศค่ะ พ่อหลวงรัชกาลที่ 5 นะคะ หลวงบรมครูปู่ฤาษีทั้ง108พระองค์เลยนะคะ หลวงพ่อโตค่ะนะคะ ที่ใดก็ได้ที่บ้านคุณก็ได้ค่ะ อัญมณีที่เหมาะสมกับคนวันอังคารนะคะ ก็คือหยกกับทองค่ะ สามารถใส่สิ่งเหล่านี้จะเสริมฮวงจุ้ยในตัวคุณให้โดดเด่นและดูมีสง่าราศีค่ะ ดวงไปการไปกราบไหว้เสริมดวงนะคะ ก็คือควรไปกราบไหว้วัดมนเทียนนะคะ และวัดแขกนะคะ นำพวงมาลัยไปกราบไหว้ขอพรเทวดา จะเสริมความเป็นสิริมงคล เสริมดวงเสริมความโชคดีให้กับคุณค่ะ เพราะคนวันพฤหัสเป็นวันครูค่ะ ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ หมั่นสวดมนต์และนั่งสมาธินะคะ อันนี้ก็จะช่วยเสริมเรื่องสติปัญญาญาณทำให้จิตใจสงบ และก็ค้นพบความโชคดีความสุขอันเป็นนิรันดร์ได้ค่ะ ด้วยรักและจริงใจนะคะ ขอบคุณทุกคนก่อนอื่นฝากกดติดตามกดหัวใจกดแชร์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ ก็พิมพ์ขอบคุณพิมพ์พูดคุยกันได้ และถ้าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ